สวัสดีครับทุกคนกลับมาอยู่กันในเกมฮักกี้แคกู นี่ผมไม่ได้อัดเกมนี้มานานแสนนานมัวแต่หาเรื่อง Q&A เนี่ย แค่ครับ ผมกำลังหาเรื่อง Q&A แล้วผมกำลังจะทำเสร็จด้วย Q&A แล้วผมก็จะมาอัดคลิปนี้ก่อน หลังที่ผมจะใช้นะครับจะเป็นตัวนี้ Q1 ไม่ต้องถามหรอกครับว่าทำไมผมใช้ตัวนี้ เพราะตัวเนี้ยมันแพงเกินไป 450,000 แต่ผมมี 430,000 ผมก็เลยซื้อตัวนี้ 420,000 ผมก็เลยซื้อมาถ้าเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปเล่นกันเลย โอเค เดี๋ยวผมจะซูมแมปมาโดยการหมุน3รอบ อันนี้ด่านจีนและครั้งที่2อันนี้ด่านปกติครั้งที่3โอเคไปด่านปกติ ซึ่งตอนนี้มันจะแหลกนิดหน่อยเพราะตัวนี้มันเร็วมาก นี่แล้วผมจะให้ทุกคนดูอันนี้ด้วย นี่ นะฉลามมันจะบินได้นะครับ นี่ฉลามบินได้ ว้าว จริงๆมันก็ไม่ค่อยว้าวหรอก แต่ผมอยากทำเฉยๆ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะคะไม่มีอะไร จนกว่ามันจะครบ15นาทีตอนนี้1นาที46วิอยู่ ไป ต่อ ปลาเล็กปลาน้อย มันเข้ามา ตรงนี้มีระเบิด อีก ถ้าทุกคนรู้ว่าเมื่อไหร่จะกินระเบิดอีกจีนนั้นได้นะครับทุกคนก็บอกมานะเดี๋ยวผมจะได้เก็บเงินหาเงินซื้อฉลามตัวนั้นนะ มันจะได้กินระเบิดนั้นได้โคตรน่ารำคาญเลยระเบิดนั้นนะ นี่เมกะโลดอนที่ ผมจะรีวิวเป็น part หน้า เมกะโลดอนที่ผมจะรีวิวเป็นแบบ part 2อ่ะ ผมจะรีวิวนะแต่มันมุดท่อตรงนี้ไม่ได้มันต้องซื้อเป็นตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันตัวใหญ่เกินไปเมกะโลดอน ผมอยากซื้อแผนที่อันนี้มากๆแล้วมีคน ยูทูบเบอร์ที่เขาบอกว่าแผนที่นี้10,000 บาทแต่ผมยังหาที่ซื้อไม่เจอเลยผมก็เอาฟรีตรงเนี้ยลองดูโฆษณาเนี่ยมันได้หนึ่งรอบ แต่ผมอยากให้มันแบบได้แบบทุกตาเลย ผมจะได้สบายนะผมจะได้หาสมบัติได้ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าสมบัติแบบไหน มันจะเป็นแบบกล่องๆนะคนเล่นเกมนี้น่าจะรู้ดีว่า มันจะเป็นอย่างไง แต่ผมมาบอกคนที่ไม่รู้นะครับคนที่รู้ดีก็แล้วก็ ฟังไป ก็ผมจะ พูดแล้วนะ ก็คือกล่องสมบัตินะมันจะมีแบบเป็นกล่องสมบัตินะรูปเหมือนกล่องสมบัติ แต่มันเป็นกล่องสมบัติที่ไม่ธรรมดามันให้เงินทีละพันนะครับ ผมอยากได้มันมากๆอยากได้หลายอันด้วยมันจะได้รวมเป็นหมื่นได้ ตอนนี้ผมอยากได้450,000นะครับจะได้เอาไปซื้อฉลามตัวใหม่ ทำไม มันตาย โอเคมันตายแล้ว ผมหากล่องสมบัติแป๊บหนึ่ง ทุกคนจะได้ดูไปด้วยเลยว่ามันเป็นยังไง เพราะมันเปิดหีบแล้วมันก็จะมีเงินพุ่งออกมาแล้วแต่ดวงนะครับว่ามันจะพุ่งเท่าไหร่ ถ้าขึ้น 2,000 ก็จะได้ 2,000 นะ ถ้าได้ 1,000 ก็จะได้ 1,000 มันมีต่ำที่สุดก็จะเป็น900ฮะ มากที่สุดน่าจะเป็น 2,000 2,500 ไม่ต่ำที่สุดน่าจะเป็น900ใช่มันคือ900ต่ำที่สุด คือผมก็เล่นตัวนี้เพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับตัวนี้ คือตัวนี้มันโคตรโหดเลยผมชอบมาก บูทมันโคตรแรงเลย พุ่งทีเดียวนี่โลกเกือบแตก อันนี้มันไม่ใช่ฉลามนะมันคือวาฬเพชฌฆาตนะ แต่คนทำเกมนี้เขาเอามาทำไมก็ไม่รู้มันไม่ใช่ฉลามจริงๆมันก็มีหลายตัวอะไรที่ไม่ใช่ฉลามอย่างเช่นวาฬโอก้าอะไร มันก็ไม่ใช่ฉลามอันนี้วาฬเพชฌฆาตโอก้าเดี๋ยวผมไป ดูมันเป็นไซส์ L ฮะวาฬโอก้าแต่ผมมาไซส์ เครื่องหมายตกใจก็คือวาฬเพชฌฆาตตัวนี้ ซึ่งมันจะมีวาฬเพชฌฆาตตัวหนึ่งอยู่ในด่านน้ำแข็งนะครับแต่ผมขี้เกียจตัดต่อให้ดูภาพมัน เอาเป็นว่าเดี๋ยว part หน้าผมจะเล่นด่านน้ำแข็งแล้วกันเดี๋ยวผมจะให้ดูวาฬเพชฌฆาตนะคะว่ามันเป็นยังไงมันจะเหมือนตัวนี้ไหม ถ้าอยากซื้อตัวนี้นะครับ220,000นะครับ420,000สิ ตัวนี้420,000นะครับถ้าใครอยากเล่นก็ต้องมี420,000ก่อนนะ แล้วก็ต้องปลดล็อกตัวนี้ด้วยถ้าใครไม่อยากปลดล็อกก็ต้องเอาเพชรซื้อนะครับประมาณ500เพชรนะครับถึงจะซื้อได้ตัวนี้ คือมันต้องทำเมกะโลดอนให้ level max ก่อนทุกคนต้องซื้อเมกะโลดอนแล้วก็ทำให้มัน level max ก่อนถึงจะปลดล็อกตัวนี้แล้วสามารถซื้อได้ถ้าอยากซื้อเป็น แบบผมก็ต้อง up level เมกะโลดอนเหมือนกันครับแล้วมันจะปลดล็อกให้เป็นซื้อแบบเหรียญ ถ้าใครไม่อยาก up level เมกะโลดอน ก็สามารถทำได้นะครับ มันจะ มีให้อยู่แล้วนะครับมันจะมีเลือกให้ซื้อเป็นเพชรหรือว่าจะเป็นเหรียญนะ โอ้ นี่ครับตัวนี้นะครับถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมพาไปดูราคามันก่อน โอ้ย
คะ กรุณาเลือกทีมที่คุณชื่นชอบค่ะ คลิกเพื่อ
โฆษณามาเฉย แต่ผมไม่ต้องการตอนนี้นะ นี่ ถ้าใครอยากซื้อเป็นแพ็คไข่มุกนะ 2,299 บาทนะ แล้วผมมาพูดเรื่องนี้ทำไมเนี่ย จะซื้อตัวนี้ได้ <coughs> เนี่ยพวกตัวเนี้ยมันใช้ไข่มุกซื้อแต่ผมมี208ไข่มุกเองอะ แล้วก็ตัวนี้ Custom Alien แต่ผมไม่รู้ชื่อมันจริงๆมันหรอก เนี่ยผมต้องซื้อตัวนี้ก่อนถึงจะปลดล็อก2ตัวนี้ได้ เดี๋ยว นะ แล้วตัวนี้คุณต้องซื้อ2ตัวนี้ซึ่งผมอยากได้มากๆมันเป็นฉลามอะตอมิกซึ่งมันโหดมากๆ โอเคเดี๋ยวไปเล่นด่านน้ำแข็งให้ดู นะผมขี้เกียจตัดต่อจริงๆเลย เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับหน้ามันจะเหมือนกับอีกตัวนี้ไหม มันจะอยู่ลึกๆเลย แล้วหนึ่งฆ่าฉลามไปก่อน นี่ไงนี่เห็นไหม เห็นไหมตะเกียที่ผมกินไว้แล้ว งั้นเลยครับคือวาฬเพชฌฆาตซึ่งมันไม่เหมือนกับตัวนี้เลยตัวนี้มันสีม่วงดำนะ แต่ตัวนั้นมันสีดำไปเลย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมคนสร้างเกมนี้ถึงออกแบบมาไม่เหมือน บิน เอ้ามันมีคนอยู่ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวลองบินใหม่เผื่อได้ มัน บินใหม่ โอเคไปเลย นี่ไงกล่องสมบัติเนี่ยทุกคนน่าจะเห็นแล้ว750 บาทอีก โอเค นี่เดี๋ยวผมจะไล่ฉลามที่มันเป็นวาฬออก้าอยู่เลยนะก็คือมันจะเป็นตัวนี้ นี่ไซส์ L นะเนี่ยวาฬออก้า เนี่ย นี่ชื่อมัน ถ้าใครอยากซื้อตัวนี้นะครับก็ต้องปลดล็อกของตัวนี้ก่อนถ้าผมได้มันมาโดยรายวันนะฮะ เนี่ยก็คือสองตัวเนี้ยแต่ผม สามเลยนะ1 2 3นะ ตัวนี้ก็ต้องเก็บเหมือนกันอันนี้ผมไม่ได้รับจากรายวัน อันนี้ผมต้องปลดล็อกตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แต่ผมอยากได้ตัวนี้เอามารีวิวแล้วฮะเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยฉลามเนี่ยสปิกเนี่ย กินนาว55 บาทแต่ผมมี42ไม่สามารถ ซื้อไม่ได้ แค่นี้แหละ แล้วก็ให้มาดู skin ด้วยโอ้ skin โคตรเท่เลย ดูดิครับเรืองแสง นี่ซึ่งผมยังซื้อตัวนี้มากแต่500มันจะมีปัญญาซื้อเหรอครับ โอเคแค่นี้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ผมก็บอกแล้วนะครับว่าใครอยากเล่นเกมนี้ก็มีลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่าง ไม่ใช่ลิงก์ดาวน์โหลด เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเกมไว้ข้างล่างใต้คลิปนะครับ